กุ๊กไก่ กุ๊กไก่ขันโอ๊กโอ๊กเอ๊กเอ๊ก วันนี้ โอ้ วันนี้หมอกลงเต็มเต็ม หมอกลงเต็มพื้นที่แล้ว กอไก่ กอไก่ <laughs> ไก่รอกินข้าวลูก กอไก่รอกินข้าวกัน กอไก่มารอกินข้าวกัน กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก โอ๊กเอ๊กเอ๊ก น้องเหมียวก็ออกมาด้วยลูก น้องเหมียวออกมาด้วย น้องเหมียวออกมาด้วย น้องเหมียว น้องเล็ก <coughs> เล็กสีสี สีสีวิ่งสนุกสนาน สีสีหางยาว สีสีหางกวัก แม่สีทอง พี่ทอง ใครนี่ใครอีก นี่เพชรดำน้อย <laughs> โอ้ นี่น้องเทา น้องไม่ใช่เทา น้องน้ำตาล น้ำตาลขาวก็มา น้ำตาลขาวก็วิ่งแข็งแรง เล่นกับพี่ เล่นกับพี่ พี่เล่นกับน้อง พี่เล่นกับน้อง น้องเล่นกับพี่ อันนี้น้องอะไร ส้มทอง ส้มทองก็มาด้วยนะ ส้มทองก็มา ออกมาเล่น รับอากาศอันบริสุทธิ์ยามเช้าๆ ยามเช้าๆ เมฆไม่มี มีแต่หมอก <laughs> เมฆไม่มี มีแต่หมอกนะ น้องส้มขาว จามจุรีอยู่ตรงนี้กัน ก็หลวงปู่ก็ขอนำภาพน้องๆ เหมียว มีความสุขอยู่กับธรรมชาติสุขใจ เด็กๆ วัดโป่งชัยกับทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับชม แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียวน้องไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขออำนวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ กอไก่ กอไก่ กินข้าวกันแล้ว